เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้ จะทำสิ่งที่ดีๆ ให้บ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิด สักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่ จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน เรารักเชียงม่วน เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแด แห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้ จะทำสิ่งที่ดีๆ ให้บ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิด สักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่ จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิมขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน เรารักเชียงม่วน เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้าเชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลายมากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้จะทำสิ่งที่ดีๆให้บ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชีย ม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆแต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิดสักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
ถึงเวลา ต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอ มือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน เรารักเชียงม่วน เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้ จะทำสิ่งที่ดีๆให้บ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิด สักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่ จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันดังนี้ 1. เพื่อเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ภาคปฏิบัติ ตามหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา 2. เพื่อเสริมสร้างค่านิยมและสุขนิสัยที่ดี รักการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่อง ห่างไกลสิ่งเสพติดและอบายมุขทั้งมวล 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเล่นกีฬา เพื่อพัฒนาสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ และมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย มีวินัยเสียสละ และมีความอดทน 4. เพื่อวางรากฐานด้านสุขภาพให้เข้มแข็ง สามารถเผชิญปัญหาและสภาวะที่คุกคามสุขภาพได้ตลอดไป
โนเสาร์เกม ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตาม เชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอรวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้น เติมรักให้กันทุกวัน เรารักเชียงม่วน